เด็ก What If
แบบเอาทุกเทคมาแบบชนกันแบบ2-2-2แบบไต่ไต่ไต่แรงไปเรื่อยๆอ่ะก็จะหาสองเล็กใช้มาชูนแบบอันดับหนึ่งอ่ะ
เออ
เด็กจะเป็นเด็กไหนใครก่อนวะ
ใครจะเป็นอันดับหนึ่งในแก๊งลี
ใครก่อนวะกูลืมดู
กูเองเลย นั่นจัว
น่าสนใจ เพราะไหนๆเด็กแม่งก็ขาดแค่4แคนเองที่เหลือแม่งจะครบแล้ว
จบเทิร์น
ครบทุกแคนแล้วมีเนี่ย
จัวบอฟอ
ไล่ตัว อ่ะ8,000
ไม่ป้องกัน
เช็ค คีพลังไป
โอ้ดอพลังแวน
อ่ะ skill van ตีฮิตบายมือหนึ่ง ไปนี่ได้จั่วหนึ่ง
เออ
ผ่าน turn
เริ่มจั่ว
ไม่มีกล่องไม่มีป่ะ
เทคทำงานโซ
โอเค
บาจั่ว ของอุลตร้าแมนบลูโอเค
คอนเทนต์ว่ะเฮ้ย
เชี่ยมือหนาเตอะเลยสัส
จำไรเปล่าจำไรเปล่า
ทำไรเฮีย
จำไรเปล่า
20 20
ปล่อย
ไม่มีฮิวไง12 12
2-3 มิด อัน
รอพลังแวน
ทันจั่ว ไลท์ลอตเบรก ลอตเบรกบายมือหนึ่ง จั่วหนึ่ง
ไปดูเด็กโปรไฟล์ย้อนไปดูได้คลิปเมื่อ ชาติที่แล้ว
ไม่ใช่นี่คุย
อันก็อ๋อ
ไปข้างไปเลย หิวไม่ได้ ผ่านนี่ตีแวนดีกว่าโถ่เอ้ย
นั่นจั่ว
ซองมันไหลว่ะซองใหม่ นี่ไหลเลยยังไม่ทันเล่นแป๊บเดียวเอง ซองไหลเลย
เข้าโซโฟคิ มีมิโตรี่กับกิงกาครบละอ่ะแถวหน้าบอกหมื่น
Oh no
อันดันขึ้นมา ไม่มีอะไรละ
ปล่อยเล็กแมนเนี่ย
สองคีย์
ไม่มีกาด โอ้โห
คีพลัง
เช็ค เช็ค คีพลัง
โอ้ย อันนั้นเท่าไหร่
20,000
28
15,000
เออ
33
จบเทิร์นจบเทิร์น
35จั่ว โอ้ เยอะไป ไป ฟอร์ด สปิริตอะไร ไล่ทับบัสสองตัวหนึ่ง เอาแวนบวกได้บูคิ มีเจ็ดมีใบโซน7ใบ
อืม
อันนี้ เอาเลย หวดเลย15,000
โปรเทค
เช็ค ที่พลังข้าง
เออกูว่าละ
30,000สกิลใบหลุมหนึ่ง ไม่เอาหนึ่ง ขอสูอย่างเดียว
ใช่นะ
30,000โอเค เอาเข้าโซ จวดดิ
ได้ฟอร์สปะ
ได้ดิ
โอ้ ดูที่แกทำ
ผ่าน
เป็นตัว นี่จะโซโบคิ
Jesus
ล่างวตารดิเบส
เอ้ยพี่จี๊ดพี่จี๊ด
สวัสดสองจั่วหนึ่ง
อุลตร้าแมนจี๊ด
บวก6,000เอ้ย บวก6,000 ไป
เฮ้ยตีกับไอ้เหี้ยตีเข้าได้วะ
11,000ไง11,000ทั้งสนามเอ้ย11,000ทั้งในแถวหน้า เออ12 22
อะไร
33 สองขี้
ใครบ่นกูวะ
เฮ้ย เฮ้ย ได้เดี๋ยวทำตามเข้า สองได้
สองได้นะ
เออ เฮ้ย
พลังขี้
ไอสัตว์เอ้ย Oh no
พลังพลัง
ไอ้เหี้ย
พลังดอ
พลังแวนฮิว
เฮ้ย
ตายละฮิวฮิวหมดละ พลังแวนดอกี่คีนะ เอาพลังคีสองคีนี่ว่าเออรอดละ
ชี้ให้นี่ชี้ให้นี่ เท่าไหร่แล้วนั่นน่ะ
33
33โอ้โห 20โอ้โห ไอ้ 22ไม่เข้าอ่ะจบจบจบ
Oh no มันจบ มึงมีเท่าไหร่นะ
โอ้เป็นหมื่นเลยเฮีย
ใช่แม่งเยอะด้วย ไปใหม่ฮะ ไปก่อนโอเค อ่ะ skill van โดนเลยครับ ติดหรูบ้าสองจั่ว
ทำไมได้
skill มันโดนเลยครับ
อ๋อฮะเออเออ
ได้เลย มา ลงคนนี้ นี้บวกใบหลุมหนึ่ง บวก3,000
อืม
ลงนี่ ลงนี่สปิเลียไรจ้าสกิลทิ้งในฐานะเกรด3โดนไรทับบัสสองตัว อ่ะ skill คนนี้ van ลง3จั่วหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งทิ้งนี่ถ้าการที่ทิ้งเป็นเกรด3สูงกว่าเลือก3ตัวบวก3,000เอ้ยบวก5,000 5,000 5,000 5,000
อืม
skill van 4 3 12 17ทั้งสนามบวก10,000ด้วย
สกิลของตนนะ
skill van
โอเค
van บวกได้บวกขี อ่ะ
เท่าไหร่จ๊ะ
ลืมฟอร์สไปเลย35,000
สองคลิสามได้
เยี่ย
อ่ะให้ โปรเทคโปรพีจี ข้างในอืม
คีพลัง พลังดอก
อืม
20,000 2ทิก40,000 53,000
สองที่
2คี
ปล่อย โอ้โหโทเรเกีย เท่าไหร่
18อันนี้ใบหลุม19 19เดี๋ยว18 19อันนี้บวกให้อีก10,000 29 39 49 59ผ่าน ได้หนึ่งฟอส
สกิลคี
เฮ้ย เย้ย เฮ้ย X ว่ะ
สกิลคี
ไม่มีลูกเต๋าพี่เฟิร์สไม่อยู่
อันนี้ลงมาครับ บวก3,000สบายสองจวน
แข่งกันปิดเกมฮะปิดไม่ได้ตายเอง
เออปิดไม่ได้ตายเองไป อันนี้17 2คลิก
พีจี
First check second check
อุ้ย
23
23เองอ่ะ มันน้อยใช่ไหม
ไม่ได้ทิกไม่ได้เลย
28เมื่อกี้ยัดไปบวก 3,000 เนาะ
ก็19 19 11 12 3 4 5 6 17 27 30 33 2คลี
เชี่ย เท่า10
เออ
38เข้าเทิร์นจั่ว อ่ะลง สกิลลง ใบหลุม1บวก 3,000 55 44 16บวก3 19พอดี ลงคนนี้คนนี้บอกสนาม เก็บเกรด4เก็บอะไรก็ได้ดอกถ้าเก็บ3สูงกว่าโซบะ2จั่ว เก็บเกรด4เข้าไปก็ได้โซ2จั่วหนึ่ง สปีเดียไลท์จ้า เก็บไปเมื่อกี้เลย ทั้งสนามบวกหมื่นอ่ะสกิลแวนทั้งสนามบวกหมื่นแล้วก็ บวกไรบวกขี ตัดไหม เอ้ยติดหรูติดหรูขอโฟย ขอใส่ตัว
ติดลูกติดลูก
อ่ะคนนี้แวนลงสนามจั่วหนึ่ง ทิ้งการ์ดหนึ่งใบ ทิ้งนี่
อืม
ถ้าทิ้ง3สูงกว่าเลือก3ใบบวก 5,000 5,000 5,000 5,000 ได้รับเทิร์นเพิ่มด้วยเพราะว่ามี19ใบพอดี 35,000 2 ขี3ได้
ได้นะ
35อันนี้เท่าไหร่เอ่ย อันนี้32 37ได้หนึ่ง
ได้แล้วนะ
ได้เดียว
ได้เดียว ปาติโท
พาแวนดอ
ฮิวทิกเกอร์ เออ
ไม่กูไม่ได้ได้สองแผล โอ้โห เฮ้ยรอดฮิวอีกแล้วว่ะ
เชี่ยเอ้ย
รอดฮิวมาสุดท้ายอีกแล้ว